ห่วย ถ้าวันนี้ฝนสิตกเลยได้เจ้าท่านได้ลงไปเบิ่งลีไป
ก็บ่แล้วบ่ทันได้ไปเบิ่งแล้วเนาะเออ
โอ้ย
ฝนให้ฝนตกตะก้อนยังไปเบิ่ง
เอา
เออฝนบ่ตกเออฝนบ่ตกป่ามันก็บ่ลงเด้
ว่าจังซั่นบ่
ให้ฝนตกตะก้อน
โอ้ยเมฆก้อนนั่นแม่มาเป็นแต่ฝนใหญ่แท้นี่
แม่น แต่ว่า อันนั้นเด้ซั่นบักเล็กลูกเฮามันไปหยังคือบ่เห็นหมดมื้อนี่
เอามันหวานไปอำเภอไปถ่ายบัตรว่าซั่น
เอามันไปถ่ายบัตร
เออ
ไปถ่ายบัตรอีหยังจังสิไปดูแท้ เจ้าว่าบ่
จักของมันเออก็ได้ยินว่าปีนี้บ่แม่นสามเท่านี้ล่ะบ่
ก็นั่นแหล้วอุ้ยบักอันนี้มันโพดอีหลีเด้ มันเอาบัตรไปจังไดจะไปเฮ็ดเฮียคัก เขาล่ะรักษาดีแท้อันบัตรนั่น
โอ้ยก็เบิ่งมันแน่เนาะ
เนาะเราเป็นคนจังใดเราเป็นคนบ่ห่วงอันของเจ้าของไปไสก็ไปเอาโลด จักทิ่มไสก็ทิ่มก็ละเงือดลูกเจ้า
มันมานี่ก็สิว่ามันพาเขาไปตลาดอยู่มันมีตลาดนัดตัวมื้อนี่
บ่มื้อนี้ตลาดนัดบ่ เอา ให้สั่นปุ่นย่างไวๆมา
เอานั่นเดี๋ยวมาแล้ว
แม่นบ่
เออ
เออคืออยู่ดอกบาดยาง
โอ้ยฟ้าวๆแน่กูหลุดทาอยู่
เออ
โอ้ยไม่ยังนี่คือจมมาแตะไก่เท่านี่ เฮ็ดหยังนี่สองเท่านี่
โอ้ยกูก็เราขั้นเวทนี่แหละ
บ่
เออมึงไปจังไหนมาจังไหนเดี๋ยวนี้มัดมือกูคือหาก็เห็นหน้า
โอ้ย โอ้ก็ยังบอกละดิว่าไปอำเภอไปอำเภอไปถ่ายบัตรนี่ว่าบัตรเฮีย
อืม
โอ้ยเนาะมึงก็ได้ ปีนึงถ่ายบัตรเป็นสองเทื่อสามเทื่อเอาเลยกูละเงิดหลาย
โอ้ยจักบุรู้เอามันใส่กระเป๋าเมามาแล้วมันก็บ่ฮู้ว่ามันเฮียใส่นี่ละ
บัตรใบเดียวของเจ้าของก็รักษาบ่กุ้ม หุย
เฮ้ย เออพอ
อืม
ให้คอยถามเจ้าเนี่ย
ไม่ถามอีหยัง
อัน ส่วนปกครองของจังหวัดนี่ผู้ใดดูแลให้พอเหรอ
ห้วย ก็ผู้ว่าล่ะเนาะ
โอ้ผู้ว่าบ่พอ
เออก็ผู้ว่านี่แหละ
โอ้
อืม
เรื่องของอัน นี่เด้สันของอำเภอนี่เด้สัน
ของอำเภอก็นายอำเภอล่ะเนาะ
โอ้
อืม
แล้วละตำบลเฮาเด้สัน
ห้วย ตำบลนี่ก็อบตมันบ่เหรอนายกอบตได้เนาะ
โอ้ยตำบลก็นายกอบตนั่นล่ะ
โอ
เออ
ดูแลปกครอง
เออ้แมนแมน
โอ้โอ้โอ้
ป่านนี้มันก็ยังบ่ฮู้อยู่เนาะเรื่องซ้ำนี่
เออ แล้วส่วนของหมู่บ้านนี่สันพอหมู่บ้านเฮานี่เด้สัน
ส่วนหมู่บ้านก็ แม่มึงนี่ดิ
เฮ้ย
ส่วนหมู่บ้านเป็นของข่อย
เออ มึงก็ถามแม่มึงโลดนั่นกูจักบัดกูอัน
โอ้ยเว้าหยังก็ได้เนาะ
เนาะ ก็แม่นตัวเนาะ
อืมเป็นจังซั่นแหล้ว
อืม
โลให้กันละบัดที่นี่โอ้ยสิละยอม
เออ
หึ
ถ่ายบัตรแล้วให้กูถามแหน่
ทางอยู่แม่
มึงก็อายุป่านนี้แล้วมึงบ่คิดอยากไปเฮ็ดการเฮ็ดงานคือหมู่คือพวกเขาบ่
โอ้ยสิไปอยู่แม่ฮอดเวลาก็สิไปดอกโอ้ย
จักมึงสิท่าเวลาเฮ็ดหยังเนาะคันสิไปก็ไปโลดแหล้วเนาะ
เออ ว่างั้นผัดว่าบัตรเฮียเฮ็ดบัตรก่อน
อืม ไปเฮ็ดบัตรมาแล้วก็ไปโลดแล้วสิท่าเวลานั้นเวลานี้เฮ็ดจังไดมันสิได้เงินได้คำคือเขา มึงก็ได้
กูถามมึงแหน่
อืม
มึงมีงานในใจอยู่บ่ในฝันอยู่บ่ว่ามึงคือจะเฮ็ดอีหยัง
ห่วยแม่ งานในฝันนี่เขาบ่อยากเฮ็ดเด้ อันแต่งานอันความจริงแท้ๆเขาก็ยังขี้คร้านอยู่
อืม
เอ้ย งานจริงๆก็ยังขี้คร้านอยู่
เออสิไปถามอิหยังนึกความฝันยังแล้วแหละ
โอ้ยกูเงืดมึงเด้
เงือดอกดีนั่นล่ะ
มึงมันตอบดู มันตอบน้ำคุ้นๆนี่ มันบ่ได้เอาไปไกลดิ
เป็นอ้ายหมู่เป็นอ้ายใหญ่ก็เฮ็ดให้น้องนุ่งเขาเอาเป็นตัวอย่างแน่
อืม
ว้ายบักนั่นแหงซัวคัก
แต่ย้อนมึงนั่นแหล้วผ้ามันเป็น
นั่นบอกจังนี้ก็คอข้างใจตะน้องย้อนหาแต่เฮาดิอุ้ยเห็นว่าเป็นอ้ายก็เลยเบิ่งมันเนี่ยแต่ละมือแต่ละมันเฮ็ดอีหยังแหน่ก็เห็นมันอยู่อยู่บ่ให้หน้ามาเกลืออยู่บ่พูดไปรออยู่กลางบ้านพุ่นเฮ็ดหยังตายสัตว์อีหยัง
กะสันมึงก็เป็นน้องมันติตะ
หือ
ก็ยังว่าน้องเนาะ
เจ้าไปเบิ่งมันดูนี่ซุมื้อนี่ นี่มัน สามสี่มื้อจะมันเป็นอีหยัง
มันเป็นหยังล่ะ
จักนั่งเฮ็ดซกบกซกบกอยู่ผู้สาวถิ่มบ่รู้จังไดนี่แหละหรือผิดหวังหยังมันล่ะบ่รู้จักนำมัน
เงือดหลายเนาะสูนี่ก็ได้เที่ยวเว้าให้แต่กันเนาะมันเป็นหยังกะคอยถามมันแหน่สูก็ได้อย่าให้แต่ใช้กูไปถามหลาย
โอ้ย อุ้ย ข่อยก็ห่วงมันอยู่ข่อยก็ถามมันอยู่
อืม
มันเราไปข่อยเลยถามมันอยู่ว่าเอ้า
อืม
มอดมึงเป็นหยังคือบ่ไปหาเฮ็ดงานมึงเฮ็ดหยังนั่งตกมกอยู่นี่โอ้บ่อ้ายว่าซั่นข่อยบ่มีอารมณ์ว่าซั่น
อืมก็จังซั่นแหล้วก็คอยถามเอาน้องเจ้าของ
โอ้
มันเป็นจังไดมัน อันนั้นมองใดก็คอยถามเอาตัวอย่าไปมีแต่ด่ากันหลายมันก็ห้วย มันก็บ่ลงกันเนาะสูก็ได้พากันลงกันได้ไหมอ้ายก็อันเว้ากับน้องก็ดๆน้องก็เว้ากับอ้ายดีๆมันก็เข้าใจกันคนเฮา
โอ้ยี เนาะ
มันมีปัญหาหยังมึงก็คอยเว้าคอยถามหาลังเทื่อมันบ่กล้าปรึกษาพ่อแม่ได้น้องหั่น
อืม
เออเดี๋ยวกูสิคุยกับมันดอกเห็นหน้ามันก่อน
เจ้าก็บอกมันนี่
ไปดังไฟให้กูกูสิแกงปลา
เอ้า
กินข้าวแล้วพากูไปตลาดนัด
เอ้า ได้ยินกินแล้วแม่บัดนี้สิค่อยเฮ็ดนั่น
เอากับปลาพ่อมึงไปใส่เบ็ดเมื่อคืนนี่ขังไว้อยู่คุนั่น
ฮะ อีพ่อไปใส่เบ็ดเมื่อคืนนี้
เออ
เอ้า
ไปดังไฟกูจะไปเก็บผักมาแกง
ลัก ว่า บ่แม่นจังซั่นนี่แม่
หืม
มื้อเช้านี่ข้อยไปซื้ออันของอยู่ร้านค้ายายแดงนั่นแหม ยายแดงเราล่ะว่าอัน บอกพองมาจ่ายค่าป่าหรือพองมาเส้นป่าอยู่โลนึงว่าซั่น
ฮะ
อืม บักอันนี้ก็ได้
พอมึงไปเส้นปลา
เออ
เนาะมาอยากน้ำกูอีกล่ะ
เท่านี้แสดงว่าป่าขังอยู่นั่น เจ้าไปซื้อเขามาติ
โย่ไปใส่บ่ได้ข่อยก็ซื้อตัว
นั่น
ปาดโถปาดโถบอกกูว่าไปใส่เบ็ดไปแต่เว้นเว้นพุ่น บัดได้แท้ไปซื้อมา
โอ้ย
เออก็ซื้อแล้วเนาะไปหาบ่ได้เนาะ
ห่วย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 
โอ้โอ้โห
ข่อยบ่รู้เรื่องเด้อแม่เอ้ยเขาก็คุยบ่บ่บ่
บักเล็กมึงได้ไปน้ำกันอยู่บ่
บ่บ่ข่อยบ่รู้เรื่องแม่
มันบ่แม่นดอกมันตั้งมาเว้าซื่อๆให้เฮาผิดกันบ่เห็นบ่หวดก้อนนั่น
เจ้าอย่ามาเว้าข้อยจะไปถามอีแดงเดี๋ยวนี้
เฮ้ยไปถามรถบ่แม่นดอก
ปาดโทจับบ่ได้ไล่บ่ทันตัวนี้ อีแดงว่าแม่นบ่บักเล็ก
เออ
มึงไปดังไฟเลย กูจะไปถามอีแดงเดี๋ยวนี้ อย่าให้หูนะ
อุ้ยกูมาสร้างบักอันนี้ดิ กูมาสร้างบักอันนี้ดิ กูว่าบ่ให้บอกบ่ให้เว้าปานใดมันก็ยังเว้าอยู่ เนาะ ก็จังซี่แหล้วเว้ามากก็ให้แม่มึงด่ากูอุ้ยจะเป็นกูสูนแห้งดิ
โอ้
บักอันนี้มันไปจังได อืมมันนั่งอยู่นี่เนาะ โอ้บักอันนี้แม่ มึงมานั่งอยู่นี่บ่บักตัวดี
อิหยังพอ
กูบอกมึงแล้ว ว่าบ่บ่ให้บอกแม่มึง มึงเป็นหยังจึงไปบอกแม่มึง
โอ้ย โอ้ย ข่อยก็บ่ฮู้เนาะ
ไม่สัญญากับพ่อแห้งน่ะแม่
วี สัญญาสัญญาล่ะสัญญาปากเปล่าเนาะมันต้องสัญญาล่ะก็มาพร้อมแล้วแหม่คืออีแม่นั่นอีแม่ให้มา เว้าแต่ว่าว่าแต่ว่าเว้าได้เราให้เราได้อีแม่นั่น
เฮ้อ แม่มึงให้สองร้อย
เออ
ไว้
ข่อยบ่ได้บอกเว้าหลายดอก ข่อยเว้าหน่อยๆนึงข่อยว่าเจ้ามานอนเถียงหั่น เจ้าบ่มาดึกๆเจ้าจังมาพุ่นเจ้าไปอยู่โค้งคาราโอเกะพุ่น
เฮ้ยกันหน่อยก็บ่ให้เว้าเนาะ คันเว้าไปแล้วเห็นบ่แม่มึงใส่กูอยู่นี่
เอ้ยต้องใจมันหนักกว่ามันยาก
ไม่จ่ายจังได
ว่า ว่าแต่ปากเปล่าบ่เอาเด้ต้อง ของจริงของจริงใจมากเลย
เอากับมืออื่นพุ่นแล้วก็จังเอามือนี้มันเอาบ่ได้ดอก
อุ้ยบ่เชื่อบ่เชื่อมืออื่นตลอดเลยเจ้านี่พอ อีเมียปั๊บมาเห็นหน้าข่อยปั๊บจ่ายปั๊บเว้าบอกกูมาโดดเด้เรา
มึงรู้จักอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ว่าเงินน่ะมันอยู่นำแม่มึง
อืม
มันก็เอาให้ได้ดอก กูไปขอยามไหนมันก็บ่ให้จักเทื่อ มันเป็นจังได สูนี่
เฮ้ย
อุ้ยเที่ยวเอาแต่เรื่องมันบ่แม่นหมู่นั่น ก็ไปแปลงเอาสู่
ไม่ บ่แม่นมื้อนั้นเจ้าไปใส่เอามื้อนั้นเนาะเจ้าไปตัวอีแม่ว่าใส่ไปใส่เบ็ดใส่เบ็ดตัวอีแม่คือเด้อไปได้แท้ไปซื้อปลาอยู่พุ่นอยู่บ้านจะร้านค้ายาแดงพุ่นเฮ้ยเจ้าไปใส่เอาว่าตรงๆ
โอ้ย สิไปไสกูก็ไป หาที่สามมันละ
ฮึ ห้าสี่สาม
เออ
โอ้ย
กูก็ไปเห็นอยู่หันเนาะไปเห็นปลาอยู่หันเนาะ กูก็เลยไปซื้ออยู่หันยาแดงหัน
ข่อยก็อยู่หูเนาะข่อยสิหูจักเนาะ นี่ยังก็บอกทิกแน่ๆก็ก็มาจ่ายมามึงสุดตัว
ไม่จ่ายจังไหนมันเหมือนแล้ว
จะยากละ เงินไผนากับผู้นั้นละได้
แต่จังสั้นแล้ว ดูเราก็เห็นใจกูจักหน่อยเลยกูงึดไหลายเนาะลูก นี่ก็ได้
โอ้ย นี่จบเลยพอเออแค่นี้ละข่อยสิบ่เว้าดอก
จังสี่แล้วเฮ็ดจะให้พ่อแม่เสียใจกูนี่นะให้เสียใจคัก เฮ็ดให้แต่แม่มึงด่าเว้าให้แต่แม่มึงด่ากู